สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo นะครับหรือว่า Cabal Mobile นะ คลิปนี้นะครับจะมาเปิดไอเทมที่ฟาร์มทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ มันก็คือตัวอักษรนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดทั้งหมดในเซตนี้เลยคิดว่าไม่น่าจะเกิน สามร้อย กล่องนะ เดี๋ยว สามร้อย กล่องเนี่ยได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่าในหน้าเว็บไซต์นะครับไอเทมที่มีอยู่ในกล่องกิจกรรมรอบนี้มีอะไรกันบ้าง
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ ยู จี Phone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ ยู จี Phone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ ยู จี Phone ด้วยนะครับ
ตัวกิจกรรมมาแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละนะครับคือกิจกรรมอ่ะมันจะแยกเป็นสองเซตอย่างที่บอกตัวอักษรมันจะมีตัว first year กับ celebrate เนาะซึ่งตัว first year ก็จะเป็นดันแบบดันระดับกลางลงมาแบบพวกดัน ดี เอ็กซ์ พวกดันง่ายๆนะครับส่วน celebrate เนี่ยก็จะแบบเป็นพวกดัน Pandemonium ขึ้นไปอะไรเงี้ยดันดันที่ยากขึ้นมาหน่อย ซึ่งของรางวัลก็จะต่างกันนิดเดียวนะครับก็อาจจะเป็น detail ของพวก buy option ระดับนะครับพวกพวกขั้น high กับ highest นะมอไซ พี ดับเบิลยู กับ คิว ดับเบิลยู อะไรเงี้ยไบองไบแอมเนาะ แต่ว่าของโดยรวมส่วนใหญ่พวกยา potion อ่ะมันยังคล้ายๆเดิมอยู่ คือกล่องเนี้ยเพื่อนๆหลายคนรีวิวมาว่ามอไซค์นะออกเยอะนะครับ พี ดับเบิลยู นะที่เขาเปิดกันแล้วก็ไบแม็กเกรดอย่างเงี้ยก็ออกเยอะ รวมถึงในส่วนของตัวที่เป็นแหวนอย่างเงี้ยก็เอามาใช้งานชั่วคราวพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยก็คุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้นะครับของผมน่าจะเกือบเกือบสามร้อยกล่องได้อะไรยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันตรงนี้เลยนะครับซึ่งเอ้ยเจอคุณบิ๊กด้วยวะ ไม่ <laughs> รู้แก stream อยู่หรือเปล่านะ ตัวกิจกรรมนะครับแรกที่ เอ็น พี ซี ยู วี นะหรือว่า ยู อาร์ ตรงนี้นะครับตัว Buddy Ice นะครับ First Year Letter นะครับซึ่งของผมอ่ะมันจะแลกได้แค่ไอตัว Celebrate เนาะเพราะว่าไอตัว First Year ผมไม่ได้ฟาร์มมาเลยนะครับจริงๆตรงนี้มันจะมีกิจกรรมที่พ่วงกันมานิดนึงคือถ้าเพื่อนๆ login ทุกวันนะครับตรงนี้นะครับมันจะเอามาแลกตัว costume ฟรีได้นิดนึงเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันจะมีตัว item พิเศษนี่เอ่อรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวนะนี่นี่อันนี้นะครับอันนี้เอาไว้แลก costume ได้นะซึ่งเราสามารถแลกได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปแลกทีหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องก่อนเนี่ยอันนี้แลกได้เลยนะนี่ตัวนี้ครับมีหมวกกับเสื้อ ตัวกล่องนะครับผมจะเปิดจนมันหมดนั่นแหละนะครับรอบแรกได้สี่สิบสามกล่องเปิดเลยครับทีเดียวรวดเดียวสี่สิบสามกล่องไปฮะ แหวนถั่วรัวๆ หิน อี เอ็กซ์ แล้วก็แหวนคือ จริงๆแหวนวันเกิดรอบนี้มันโอเคมากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าแหวนวันเกิดรอบนี้ครับมันมีเจาะเกาะให้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงตัว Chaos นะครับจากบวกสี่ที่เป็นแบบอ่าบวกแปดจากแหวนบวกสี่ด้วยนะครับจริงๆของรอบนี้นะไอ้พวกตัวไอเทมในกล่องอะถ้าเราไม่รีบนะครับถ้าเราเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบค่อยๆเปิดทีละนิดนะครับ มันจะค่อนข้างคุ้มเพราะว่าตัวไอเทมอ่ะมันเอาไว้ใช้งานได้จริงนะเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆที่ตัวเกมแจกแหวนอะผมว่ารอบนี้แหวนโอเคสุดมันไม่ใช่แหวนวันเกิดแบบด็อกดอยที่เขาชอบแจกอะไรเงี้ยนะครับไป ไปเซตที่สอง นะครับ เมื่อกี้สี่สิบสามเนาะอันนี้สามสิบเจ็ดเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนสี่สิบสาม บวกสามสิบเจ็ด ตอนนี้แปดสิบกล่องแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าได้อะไรบ้าง ไปครับ สามสิบเจ็ดกล่องรวดเลย เมอร์ลินเฮ้ย พี ดับเบิลยู เฮ้ยรอบนี้ของดีจริง แคปรูปด้วย <laughs> โอ้โหต้องแคปเลย สี่น่าจะประมาณ สามสี่ หมื่น gem นะถึงแม้จะแบบเออคือจริงๆผมก็ยังเสียดายนะที่แบบว่ามันเคยราคา สองสาม แสนแหละแต่ว่า โอเครอบน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ สองสาม เดือนเลยนะที่ผมได้มอไซค์จากการเปิดกล่องแบบพวกกล่องกาชาพวกเนี้ย เอ่อขอเช็คราคาปัจจุบันก่อนเลย พี ดับเบิลยู ตอนนี้ สี่หมื่น gem นะครับ สี่หมื่นถ้วนปะวางขายไปก่อน ค่อยว่ากันเฮ้ยรอบนี้โอเคเลย นะครับ โอ้นานๆทีจะไม่เกลือกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีนะครับต้องรอดูว่าวันที่สิบเก้านี้จะมีกิจกรรมอะไรอื่นๆเพิ่มมาอีกหรือเปล่านะ ไปครับอันนี้อีกสามสิบสองกล่อง บวกสามสิบสองเข้าไป ไปรวดเดียวเลยเมื่อกี้มันโอเคอยู่ ขอมอไซค์อีกคันได้ไหม ไม่ได้เจมบอกโลภเกินไอ้หนู เอ่อส่วนมากจะเป็นแหวนนะซึ่งแหวนวันมันเยอะมากเหมือนจะไม่มีแหวนถาวรนะ ใช่ไหมไอ้พวกแหวนแหวนคีแหวนอะไรพวกเนี้ยนะครับส่วนมากก็เป็นแหวนวันทั้งหมดจริงๆก็เก็บไว้ตีล่อได้นะเก็บไว้ทำแต้มล่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยบวกเก้าที่ที่เอามาตีก่อนหน้านี้นี่ก็คือ แบบยัดแต้มศูนย์นั่งตีขำๆหมดเลยอะแล้วก็เอามาใช้งานแบบขำๆอะไรเงี้ยนะแต่ยังอยู่เศษซากเนี่ย คือถ้าปริมาณมันเยอะอะ มันสามารถตีแบบอย่างเงี้ยได้นะครับนึกออกปะ ตีแบบนะบวกเก้าแต้มศูนย์ดูดิ คือคือพอมันเป็นของเช่าอ่ะมันติดง่ายเว้ยผมไม่รู้ว่าทำไมแต่แบบผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนกันหรือเปล่าแบบดูดิ บทจะติดก็ติดแบบ เริ่มไม่ง่ายแล้ว คุณว่าบวกสิบแต้มศูนย์ติดไหม เอ้ยไม่ศูนย์ดินี่เป็นไงล่ะ เออเดี๋ยวดูผมเอาแต้มไปขึ้นเทมปัสอันนั้นด้วยอะ ถ้าแต้มถึง เก้าพัน ผมตีเทมปัสเลย เทมปัสไออันหลักของเราเลยมา อีกทีนึงลูกขออีกทีนึง นะ เก้าพันเจ็ด โป๊ะ ป่ะ นี่ไง อยู่ดีๆไม่ชอบชอบเสียตัวโอ้โหเจ็บเลยนะนี่ โหอันนี้เจ็บเลยนะนี่ ทำไงอะ บวกเก้าอะผมเอาตี อันนี้เหลือกี่วันเนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ย โอ้โหเหลือแค่ไม่กี่นาทีแล้วอะไปบวกสิบเก้าครับ โบ๊ะหมื่นสอง เออหมื่นสามเอาไงทีนี้วัยรุ่นยังเปิดกาชาไม่เสร็จเลยเอาอีกแล้วเล่นผมอีกแล้ว อ่ะเปิดก่อน ให้หัวมันกุ่นๆเป็นไงคอนเทนต์ไม่อยู่กับร่องกับรอยอยากทำอะไรก็ทำ ยี่สิบเจ็ดกล่องครับบวกไปก่อน บวกยี่สิบเจ็ด ร้อยสามสิบเก้า นี่ ตัวแหวนเทมปัสที่ผมไม่ได้ใช้งานอีกแล้วนะไปกันนะ โอ้ อี เอ็กซ์ สองว่ะวัยรุ่น นี่ อี เอ็กซ์ สี่ ไปครับไปกันต่อ ถั่วเยอะมาก First letter บวกไปอีกยี่สิบสี่กล่องเดี๋ยวจะต้องเคลียร์ของแล้วเพราะว่าคลังมันเริ่มเปิดได้น้อยแล้ว ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกล่องนะก็ประมาณครึ่งทางแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบกล่อง ขอ ขอมอไซค์อีกสักคันได้ไหม โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดถั่วก่อนนะเพราะว่าถั่วมันเยอะมากผมจะกด drop rate ไปเลยนะครับมันทับซ้อนกันได้เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับก็ใช้แล้วก็ให้มันทับกันไปเลยนะครับไม่เป็นไร เคลียร์แหวนกัน ไอ้พวกแหวนดอยๆที่ไปให้หมด แล้วก็ถั่ว วอตวิง ถั่วก็ได้มาเนี่ยดูดิ อันนี้มันหนึ่งเม็ดหนึ่งวันใช่ปะเนี่ยถั่วผมได้มาครึ่งเดือนแล้วนะ เกือบยี่สิบวันแล้ว อี เอ็กซ์ พง อี เอ็กซ์ พี เข้าไปอีกนะครับ จริงๆของมันโอเคนะถ้าเรามองในมุมมองของการที่แบบเราเป็นของฟรีที่เราฟาร์มมาอะไรเงี้ย สามสิบหกนะเพื่อนๆผมจดเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สองร้อยกล่องละโดยประมาณก็เกินครึ่งทางแล้วนะครับไปครับทีเดียวเลย แหวน พี ดับเบิลยู อีกไหม มี พี ดับเบิลยู อีกไหม ไม่มีเลยนะครับแต่ว่าผมชอบนะนี่มี buff ไอตัวยา buff พวกนี้ Universal เนี่ยให้ใช้เยอะเลย ไปกันต่อครับ อยู่ดีไม่ว่าดีแหวนเทมอีกสามสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ประมาณ สองร้อยสามสิบแล้วนะ นะครับรวดเดียวเลย โอ้ เริ่มแล้วกลิ่นมันเริ่มออกแล้ว เหมือนมีแมวไม่อาบน้ำ ยืมมือง่วงมากดด้วย เฮ้ยสิบกล่องสุดท้ายเหรออันนี้หมดแล้วนะครับ สิบกล่องสุดท้ายเอาเพราะว่าตัวอักษรผมหมดนี่ผมเหลือแต่ตัว C แล้ว หรือเปล่าหรือคลังเต็ม ก็น่าจะหมดจริงๆนะครับตัวอักษรปะสิบกล่อง เป็นไงเกลือล้วนแป๊บนึงนะขอเก็บแมวก่อน ไปง่วงดูข้างล่างลูก แอบไม่หยุดเลย ก็โดยรวมแล้วได้มาดีสุดคือ พี ดับเบิลยู นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนผมผมจะแลกเพิ่มไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ Dungeon Letter Dungeon Letter โอเคหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแลกต่อแดงรายอาทิตย์ไว้ก่อนเพราะว่ามันน่าจะรีแล้ว Dungeon Combo แลกจากคาบาเบตนะครับประมาณนี้ โอเค โดยรวมแล้วผมได้ถั่วมา น่าจะประมาณถ้าถั่วถั่วสัตว์เลี้ยงอ่ะ น่าจะประมาณ ราวๆเดือนหนึ่งได้นะครับถั่ว อี เอ็กซ์ พี ก็ตีกันไปแบบก็เกือบเกือบครึ่งเดือน นะครับส่วนหิน อี เอ็กซ์ โป๊ะ ดู เอ็กซ์ เออได้หิน อี เอ็กซ์ ห้า มาเม็ดหนึ่ง หิน อี เอ็กซ์ ห้า เม็ดหนึ่งไม่น่าแพงขอดูราคาเพราะว่าอีกสองเม็ดของผมมันขายไม่ได้นะ ห้าพันเจมปะหิน เอ็กซ์ หก ไปลูกไป X ทีม เม็ดหนึ่งปะ เออเกลือล้วน ปะครับแต้มสุดท้ายของเราหมื่นห้า ค่ำคืนนี้ จะนอนหลับฝันดีหรือไม่ตีอะไรอ่ะเพื่อนๆไม่อะไรให้ตีแล้วดิ อ่าเข็มขัดแล้วกันจะได้ทิ้งแต้ม สองหมื่นถ้าสองหมื่นผมตีต่อ อันนี้มะ มาสองหมื่นหนึ่ง เราจะค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับหูเดฟบวกสิบสองมาครับโบ เหมือนจะไม่ฝันดีว่ะเพื่อนๆ เหมือนจะนอนหลับไม่สบายเว้ยค่ำคืนนี้ สองหมื่นสาม โอ้โห เป็นไง อยู่มันอยู่ของมันดีๆมาทั้งอาทิตย์นะครับ มันเสียวันนี้หมด ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน stream หน้า เดี๋ยวมาซ่อมประดับกันนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย พูดแล้วก็เศร้า สวัสดีครับ